แสงใกล้จะหมดแล้ว คุณอาวิทยาเลยขออาสาพาแฟรี่มาส่งเข้าที่พักค่ะ
นี่เป็นโฮมสเตย์ของญาติกันนะครับ
สวัสดีค่ะ แต่ว่าเห็นจากบ้านแล้วเนี่ยรู้สึกว่าลักษณะเหมือนจะเป็นบ้านปลูกสร้างมานานแล้ว ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ประมาณกี่ปีแล้วคะหลังนี้
เกินแปดสิบค่ะ
อุ้ยนานมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีนักท่องเที่ยวมาพักเยอะไหมคะ
มีบ่อยค่ะแทบทุกอาทิตย์บริเวณช่วงนี้จะเป็นของที่แขกที่มาพัก และห้องพักก็จะอยู่ด้านนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแขกต้องการจะนอนที่ระเบียงก็ได้ เราก็ยินดีจะมาปูที่นอนให้ตรงนี้
อืม ก็เย็นสบายนะคะปลอดโปร่งดีค่ะ
ใช่
แฟรี่ห้องไหนดีคะ
ก็จะเป็นได้ห้องเบอร์หนึ่งนะคะ
อ๋อห้องเบอร์หนึ่งเลยโอ้ย
ได้ที่พักน่ารักน่านอนแบบนี้ คืนนี้แฟรี่คงหลับฝันดีแล้วค่ะ
เช้าๆแบบนี้ค่ะ คนที่นี่ก็จะออกมาหาหอยกันค่ะ น้ำทะเลจะลดแบบนี้จนทำให้ชาวบ้านเขาสามารถออกมาหาหอยกันได้ค่ะ เห็นหาหอยอยู่ทางนู้น เดี๋ยวไปถามดีกว่าค่ะ ว่าเป็นหอยอะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้ากำลังหาหอยอะไรอยู่คะเนี่ย
หอยตะโกมค่ะ
หอยตากลม
ค่ะ
ตัวนี้เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ เอ๊ะ แต่ดูลักษณะแล้วดูเหมือนหอยนางรมเลยค่ะ
ค่ะ ก็คล้ายๆกันค่ะ
คล้ายๆกันแต่ว่าดูเหมือนจะตัวเล็กกว่านะคะ คนที่นี่เขาเรียกว่าหอยตากลมเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ย เอาไปทำอะไรคะเนี่ย
แกงส้มใบมะขามอ่อนก็อร่อยค่ะ
แกงส้มใบมะขามอ่อน
ค่ะ
ฟังชื่อน่าทานจังเลยค่ะ แต่ว่าเวลาที่จะมาหาหอยตากลมเนี่ยต้องเอาอุปกรณ์อะไรมาช่วยหาหรือเปล่าคะ
อันนี้ค่ะ สับปะนกค่ะ
สับปะนก โอ้มีรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็ดูเหมือนจะเป็นเหล็กนะคะ แต่ว่า
ค่ะ เป็นเหล็กค่ะ
จะงอด้านบน อันนี้เอาไว้โดยเฉพาะในการหาหอยตากลมเลยหรือเปล่าคะทำ
ค่ะ โดยเฉพาะเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วหอยตากลมนี่จะขึ้นอยู่ที่
ตามหินค่ะ
แล้วเวลาที่จะเก็บเนี่ยต้องเป็นช่วงเวลาเช้าๆแบบ
ตอนน้ำแห้งค่ะ
น้ำแห้ง
ไม่เท่าไหร่ไม่กี่วันแล้วค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ไม่กี่วันค่ะ
อาทิตย์หนึ่งมีไม่มีไม่กี่ครั้งที่น้ำจะแห้งแบบนี้เหรอคะเขามีเลี้ยงเอาไว้หรือเปล่าคะพวกหอยตากลมนี้
ค่ะ เขามีเขามีเลี้ยงค่ะ แต่ของเรายังไม่นิยมเลี้ยงกันค่ะ
แสดงว่าที่มีอยู่นี่คือมาหาแล้วก็
ธรรมชาติค่ะ
อ๋อมาจากธรรมชาติ
ธรรมชาติจริงๆเลย
จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณป้าพอจะทราบไหมคะ
ก็ มันจะต้องปล่อยหอยอันนี้ไว้ให้มันเกิดมีไข่อะ
อ๋อก็คือเราก็ต้องมีการปล่อยไว้บ้างเพื่อให้เกิดเชื้อต่อไปจะได้มีหอยตากลมแบบนี้ให้ทานได้ตลอดนะคะคือต้องมีการช่วยในเรื่องของธรรมชาติในการอนุรักษ์เขาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 เยอะ ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขามาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะแล้วก็สามารถมาหาของจากธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะไปทำอาหารทานได้นี่แถวนี้นี่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่หอยตากลมใช่ไหมคะเห็นว่า
ค่ะ อือฮึ
หอยคลาง
มี หอยอันนี้ด้วยหอยคลางเหรอคะโอ้ยตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยคล้ายๆหอยแครงแต่ว่า
นี่เล็กแต่ว่ามันกินอร่อยกว่าหอยแครง
มันกินอร่อยกว่าหอยแครงค่ะเรียกว่าหอยคลางนี่คุณลุงไปหามาจากแถวไหนคะเนี่ย อุ้ยแถวแถวในน้ำนั่นเลยเหรอคะแล้วเวลาหาคือไปหยิบมาได้เลยเหรอคะ
ต้องมองปากนะ
ปากหอยนี่เหรอคะ
เออปากหอย
โอ้ยแล้วทะเลตั้งกว้างใหญ่ขนาดนี้
คนไม่คนไม่รู้ก็ฝืด
หาไม่เจอแล้วทำไมต้องมีกะลามะพร้าวด้วยคะ
แหมคือทำให้น้ำมันตาย
ฮะ
มีลมมาพอเราแฝงกะลามะพร้าวไปเนี่ยมันน้ำมันจะตายนิ่ง
นิ่งเลยปุ๊บนิ่งปุ๊บเห็น
นิ่งมองหาหอยเจอ
แปลกจังเลยค่ะทำไมถึงกะลามะพร้าวทำให้น้ำนิ่งได้ล่ะคะ
มันมีความมัน
ไม่รู้เมื่อกี้
อ๋อมันมีความมัน
คือความมันความมัน
อ๋อ
ไปปรับ
ทำให้มันเคลือบทำให้มันนิ่งอยู่ได้
ความมัน
ค่ะ
นี่ค่ะได้มาแล้วหอยคลางในการหาของจากธรรมชาติเนี่ยโหไม่ใช่หาง่ายๆนะคะสำคัญคือต้องมีภูมิปัญญาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วก็ต้องเป็นคนช่างสังเกตด้วยถึงจะได้ของอร่อยๆจากธรรมชาติมาให้เรานั้นได้ทำอาหารอร่อยๆกินกันค่ะ
ตอนนี้ได้หอยตะโกรมแล้วก็หอยครางมาแล้ว เข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงเวลาเข้าครัวกันแล้วล่ะค่ะได้เวลาเมนูอาหารเด็ดๆกันแล้วอันนี้ค่ะหอยตากลมที่หามาได้เมื่อเช้าฝั่งมือซ้ายค่ะส่วนฝั่งขวาเอ๊ะเกี่ยวข้องกันยังไงคะเนี่ยอันนี้คือใบอะไรคะ
ใบมะขามอ่อนค่ะ
ใบมะขามอ่อน
ก็มันมีรสเปรี้ยวค่ะ เราเลยนำมาแกงส้มค่ะ
อุ้ยเมนูนี้ถ้าจะเด็ดน่าดูเลยล่ะค่ะเริ่มทำเมนูแรกเลยดีกว่าค่ะใส่พริกแกงลงไป
ค่ะ ค่ะ
เอาไปละลายกับน้ำที่เดือดใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อน
ใบมะขามอ่อนค่ะ
ที่เด็ดแล้วใช่ไหมคะ
มะขามอ่อนที่ ที่เราจะไม่ใช้อ่อนเกินไป
อืม
ถ้าอ่อนไปมันจะไม่มีรสเปรี้ยวค่ะ
เขาเรียกว่าเพสลาด
เราจะเคี่ยวให้ ให้รสเปรี้ยวมันออก แล้วเราลองชิมดูก่อนถึงค่อยใส่หอย เพราะหอยพอใส่ลงไปเราต้องยกเลย ไม่อย่างนั้นมันจะเหี่ยวค่ะ
นอกจากจะมีอาหารเมนูหลักอย่างแกงส้มใบมะขามอ่อนกับหอยตากลมแล้วนะคะของอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาหมึกต้มน้ำดำค่ะคุณป้าบอกว่าไม่ต้องดึงไส้หรือว่าดึงขี้มันออกค่ะใส่ปลาหมึกสดๆย้ำว่าสดค่ะใส่ลงไปทั้งตัวเลยน้ำในตัวหมึกเนี่ยก็จะออกมาเป็นน้ำดำสีอาจจะไม่สวยแต่ว่าอร่อยมากค่ะมาถึงเกาะช้างทั้งทีค่ะก็ต้องมาชิมอาหารที่เจ็กแบ้นะคะแหมถ้าเกิดว่าไม่ได้ทานเนี่ยถือว่าพลาดเลยนะเพราะว่านอกจากอาหารอร่อยแล้วบรรยากาศก็แสนจะดีขนาดนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่เราทำออกมากันบ้างดีกว่านะคะเมนูแรกเลยอันนี้คือ
แกงส้ม
ใบมะขามอ่อน
ใบมะขามอ่อนหอยตะโกง
อ่าตักให้คุณป้าก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะทานกันเลยดีกว่า อืม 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 อร่อยมากเลยค่ะ อืมต้องถือว่ารสชาติกำลังกลมกล่อม จะบอกว่าคล้ายๆต้มยำก็คล้ายนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
จะมีความหอมด้วยของมะขามอ่อนแล้วก็ ตัวหอยค่ะคุณผู้ชมคะกรุบมากเลยหอยตากลมนี่กรุบขนาดนี้เลยเหรออร่อยอร่อยค่ะอืม
อิ่มและอร่อยกับอาหารพื้นบ้านแบบชาวเจ็กแบ้แล้ว ช่วงหน้าขอไปเที่ยวสวนผลไม้ของชาวเกาะนี้ดูซะหน่อยค่ะ